อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องสวนกล้วยไพศาลีด้วยนะครับเด้อเด้อเด้อ
ครับก็สวัสดีครับมาพบกับสวนกล้วยไผ่สาลีกับยามเช้าๆครับบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มา ต่างจังหวัด มาดูสวนนะครับ ที่ไผ่สาลีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้มีโอกาสที่ เข้ามาดู การเลี้ยงหมูของ พ่อกับแม่ของแฟนนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำการ เฮ้ย มาเยอะเอาเลี้ยงไว้เฝ้าสวน นะครับ รอดมาอย่าดื้อ ก็มีโอกาสเข้ามาดู การ ย้ายลูกหมู นะครับออกจากแม่หมูนะครับ ก็ทำการเลี้ยงไว้นะครับ มีทั้งหมด ทำเล้าไว้3เล้านะครับ จะย้ายไปเล้าเล็กฝั่งนู้นนะครับเพื่อ ออกจำหน่าย นะครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูครับ ครับก็ทำการย้าย ลูกหมูนะครับอายุประมาณเดือนหน่อยๆนะครับ เพื่อจะย้ายไป ไว้แยกแม่เขานะครับลูกหมู ทำการเลี้ยงนะครับเพื่อขยายพันธุ์ จำหน่ายลูกหมูนะครับ จับมาทีละตัวครับ
อื้อหือใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้ใหญ่มาก
อุ้ยอ้วน
<laughs> อ้วนมากตัวนี้ หลังยาวเลยจังครับสนใจก็ สอบถามแล้วก็ทักมาใน ช่องแชทหรือเพจสวนกล้วยไผ่สาลีรวมถึง Facebook สวนกล้วยไผ่สาลีได้ครับมีเบอร์โทรอยู่หน้าเพจหน้า Facebook ครับ ถ้าสนใจก็นะครับ เรามีลูกหมูจำหน่ายนะครับเป็นตัวนะครับหรือยกคอกเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะยกคอกมากกว่านะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่าย ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเท่าไหร่เนื่องด้วย มีเจ้าตัวเล็กนะครับ <laughs> เจ้าตัวเล็กสวัสดีค่ะ <laughs> ลูกหมูน้อยอันนี้ก็ลูกหมูน้อย นี่ฮะ รู้สึกคอกนี้จะออกมาประมาณ15ตัวนะครับ นะฮะ15ตัว <laughs> นี่ตัวน้อยกว่าเขาเลย ทยอยจับออกมาแล้วฮะ แม่พันธุ์ก็ มี เยอะอยู่ครับ10กว่าแม่นะครับ ด้านหลังก็ทำการปลูกสวนนะครับ ก็มีต้นกล้วย ต้นมะละกอมะนาว จะเห็นได้ว่ามะนาวเนี่ยโอ้โหดกมากครับ มีลูกเยอะ ครับเก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วฮะเนี่ย เก็บไปมี แม่ค้า รถเล่นะครับเข้ามารับซื้อ แล้วก็แม่ค้าส้มตำ โอ้โห นี่ครับ ก็ทำการย้ายครับย้ายไปอยู่อีกคอกหนึ่งนะฮะย้ายจากแม่เขา นะฮะ แข็งแรงครับ ไม่มีโรคครับ ลูกหมูลูกหมู อุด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  ก็ส่วนใหญ่ก็มีพ่อค้านะครับมารับซื้อถึงที่นะครับ เพื่อจะจำหน่ายนะครับยกคอกก็ว่ากันไปเป็นคอกเลยนะครับ อุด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  โอเคพามาดูคอก นะครับที่จะทำการย้ายมาอยู่นะครับ นี่ฮะ ฉีดวัคซีนด้วยแข็งแรงครับ ทุกตัวก็จะทำการฉีดวัคซีนนะครับพอถึงกำหนด
พี่จะอะไรเนี่ย
นี่ได้ยินไหมฮะได้ยินไหม นี่คือวิทยุธานินรุ่นเก่าๆนะทำไมต้องเปิดก็เป็นเทคนิคครับในการเลี้ยงหมูครับ ให้หมูอารมณ์ดีฟังเพลงบ้างฟังข่าวบ้างว่ากันไป ดูฮะ โอเคครับกำลังจะฉีดวัคซีน ทีละตัวทีละตัว ฉีดเสร็จแล้วก็นำเข้าเล้านะครับ เล้าก็ เป็นเล้าปิด ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
เนี่ย
กันยุง
คุณนายแม่ที่มันกินนมอยู่ <laughs> หาง
ก็ใช้มุ้ง เขาเรียกอะไรมุ้งสีฟ้าเนี่ย
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
กันยุงกันแมลง นะครับก็สะอาดสะอ้าน มีระบบปิดค่อนข้างดีทีเดียว
น่าถ่ายอีหางขอดแม่นั่น
นะครับ
อีหางขอด
<laughs>
คุณนาย
จะไปกัดเขา ไปกัดแทะเขา
ใครอะ
มันอย่างนั้นแหละ
ดูมันไปแกล้งเขา ไอ้อ้วนอย่าไปกัดตูดเขา นี่ฮะ
มีคุณภาพเร่งการเจริญเติบโต
นี่ฮะวิทยุ
การผลิตปลอดภัยต่อผู้บริโภค
นี่ เอาลงทีละตัวครับ ก็นะฮะมีระบบน้ำนะครับ
ฉีดยาแหละ
มีอาหาร
อ๋อ
นะครับ ก็ให้อาหาร อันนี้เพิ่มอีกก็ยากันยุงนะครับมีระบบไฟ
ไอ้อีคุณนายไม่ไป
นะครับก็เรียบร้อยดีฮะโปร่ง ไม่อบอ้าวนะฮะ
แล้วมันตัวนี้น้อย
ถือว่า
เอามันไหวอ่ะ
เป็นคอกที่ค่อนข้าง สะอาดดีทีเดียวสังเกตนะฮะว่า ทำความสะอาดหมูก็จะสะอาดไปด้วยนะครับ
แต่มันใหญ่กว่าเขาแล้วอ่ะ
ดูเฉยเลย ก่อนมันอยู่กับเขานั่นแหละ
ดูเขาแกล้งกัน
เดี๋ยวเขาก็ลุมมันเดี๋ยวอีคอกโน้นคอกมันใหญ่ใหญ่กว่านี้
ก็ทยอยเอาลงมาทีละ
คอกมันอ้วน
ตัวทีละตัว
มันหาเพื่อน
ฉีดวัคซีนเสร็จก็ทยอยเอาลงมาครับ นี่ฮะ พามาดูนี่พามาดูเกี่ยวกับ การเลี้ยงหมูนะครับ ในระบบครัวเรือน เนี่ยดูไอ้ตัวใหญ่มันแกล้งเขาเนี่ย <laughs> มันตัวใหญ่แล้วมันแกล้งเขา มันผิดเขา ชนเขาดู อย่าไปแกล้งเขาดูมันดูมัน
มันเล่นเป็นหมาเลย เอาอีเบฟมานี่ได้เลยนะ
เนี่ย
เนียน
ก็ก่อนลงก็จะทำการฉีดวัคซีนนะครับ นี่กี่เดือนนะ
เนี่ย
ได้เดือน
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ครบเดือน กำหนดปล่อย เดือนก็กว่าเลยเท่าไหร่
เดือนกว่า
กำหนด ปล่อย
ให้กินอาหารดีเรียบร้อย
ครับ
แข็งแรงดี
ก็ก่อนที่เราจะปล่อยให้ลูกค้าก็จะ กำหนดปล่อยก็ประมาณเกือบ2 เดือนฮะให้หมูแข็งแรงทุกตัวนะครับไปแล้วต้องรอดนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้ว ลูกค้ารับไปแล้วจะ ผอมบ้างเสียชีวิตบ้างก็คง ดูมันแกล้งเขาดูมันแกล้งเขา
เล่นเป็นลูกหมา
ดูมัน เอา
มาเจ้าถิ่นอยู่ ตายแล้ว
เดี๋ยวย่างเลยนะย่างก่อนไหมเนี่ย
เอา เอาหมาอีตัวขาวมานี่คือเนียนนะ นึกว่าหมู
นี่ไอตัวนี้มันดื้อเนี่ยดูมันดื้อฮะมันดื้อมันหมาหรือมันหมูเนี่ยดื้อจริง เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าของ
<laughs> พุง
เรา นะ
ก็ต้องเตือน ใครจะเข้ามาในสวนก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามีเนี่ยหมาดุทีเดียวนะครับบางแก้ว เลี้ยงไว้เยอะครับ หลายตัวเลยครับเยอะพอสมควร 5-6 ตัว
ดูที่ถ่ายหมาที่เนี่ยมีแต่ตัวเขาอย่างเนี้ย มีแต่ตัวขนาดเนี้ย เราโดนมันใหญ่อ้วนหมา จะหลับ
โอเคครับก็ แยกแม่มาเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ เดี๋ยวไปดูเล้านู้นนะฮะเล้าถัดไปจากตรงนู้นฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น โอเค ควันเอาไปตรงนู้นก่อน โอเคครับ แกล้งกันหน้าดูเลย ก็เดี๋ยวไปดูเล้าต่อไปครับ โอเคครับมาดูอีกหนึ่งเล้าครับก็ทำการแยก
ถึงขั้นฆ่ากัน
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ทีเดียวเลย
คือผัวทำกับข้าว แต่ว่าใช้เตาถ่าน วันมันก็เลย สูง
อันนี้เพิ่งคลอดไปนะครับ เยอะครับโอ้โหเยอะไหม
ตัวน้อยมาก่อน
แต่ดูการขั้นตอนการฉีดวัคซีน นะครับ ฉีดที่ตรงคอเขานะฮะ เข้าไปแล้ว
หูน้อยอย่างไรตัวเนี้ย หูสั้นๆ
<laughs> ทุกตัวต้องแข็งแรงแล้วก็ปลอดโรคนะครับก่อนจะถึงมือลูกค้า แข็งแรงทีเดียว ไซส์หัน <laughs> ไซส์ย่างหันเลย ก็สนใจก็จะ กับอย่างที่บอกครับ เข้าไปติดตามได้ที่สวนกล้วยไพศาลีแล้วก็ช่องทาง Facebook รวมถึงเพจสวนกล้วยนะครับสนใจก็สอบถามเบอร์โทรมาเกี่ยวกับหมู ที่จะ เอาไปขยายพันธุ์ต่อครับทางสวนกล้วยไพศาลีเพาะเลี้ยงเพื่อจะขายลูกนะครับ ไม่ได้ขายเนื้อนะเอานี่ขายลูกขายยกตัวยกตัวยกคอกไปเลยครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะยกคอกนะครับมี10ตัว15ตัว ก็จะยกไปหมดเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเยอะหน่อยนะฮะ มีหลายแม่ โอ้โหสู้กันน่าดู อย่าไปแกล้งกัน นะฮะโอเคพาเข้ามาดูฮะ รวมๆกัน ก็มาจับมาเลือก แข็งแรงทุกตัวครับดูฮะ อันนี้เจ้าถิ่นใหญ่กว่าเขาหน่อย ตัวเนี้ยนะครับแม่บอกว่า ตอนที่ออกมาเขาไม่ได้กินนม นะครับไม่ได้กินนมแม่แล้วก็ต้องเอามาป้อนนมขวดนมนะครับป้อนอยู่พักหนึ่งนะฮะกลายเป็นใหญ่กว่าเขาเลยนะครับคนใหญ่กว่าเขาเลยนะฮะ เดิน ตามพี่ใหญ่ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ มีเพลงฟัง
ไทยยิ่งยงอายุ52ปี ภรรยานายดนัยกับนางสาว
ช่วงนี้มีข่าวฟังข่าวไปก่อนครับ
นพทรัพย์ไทยยิ่งยงอายุ50 ปีน้องสาวของนางทานทิพย์
<laughs>
ก็ถูกยิงนอนแน่นิ่งบาดเจ็บสาหัส จึงรีบนำผู้บาดเจ็บทั้ง3รายที่เหลือ ส่งโรงพยาบาล ต่อมา นายดนัยทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ตัวใหญ่
ก็สิ้นใจ
แข็งแรงทีเดียว
ที่โรงพยาบาลอีกคนหนึ่ง
ก็นี่ฮะภาพมุมกว้างก็จะมีด้วยก็ทั้งหมดก็ประมาณ4เล้านะฮะ1 2 3 4 4เล้าใหญ่นะครับ4คอก นะฮะ ฟาร์มก็ ในเนื้อที่ทั้งหมดประมาณเกือบ18 ไร่นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยววันนี้ภารกิจ สำหรับวันนี้ที่เข้ามาสวนกล้วยนะครับมีภารกิจต้องมาทำเคลียร์หญ้าเคลียร์สวนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับเพราะ อย่างที่บอกครับเนื่องโดยมีลูกน้อยอีกคนหนึ่งก็เลยไม่ค่อยมีเวลาในการถ่ายทำเท่าไหร่นะครับวันนี้เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ ถ่าย รวมถึงคลิปที่ก่อนๆที่ผมฝากไว้ว่าจะทำการถ่าย ชั้นลอยดาดฟ้าให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับว่าวิวชมวิวจุดชมวิวที่เราทำขึ้นไว้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ขอตัวไปดูลูกหมูนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ ฟาร์มหมูฟาร์มสุกรนะครับ เรียบร้อย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องสวนกล้วยไพศาลีด้วยนะครับเด้อ